กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนด้วยจ้า ทานข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย ปกติบ่สู้กินข้าวบ่สู้กินหยังพี่น้อง มื้อนี้ขอมาสู่เพื่อลูกพี่น้อง
เจ๊
อดกินกินไหม
ของตา
ที่รัก
กินกิน
มากินเลย อร่อยไหมจ้า วันนี้ดาวเรืองนุ่งสุดสีสดใสพี่น้องจ้า เสือยังอีผีศาจ ผีศาจจ้า
บ้านแล้วบอก Enjoy
กินข้าวเปียกจ้าพี่น้อง
สบายดีปะลุง
น้องทรายโทน มีอยู่บ่เสือกูก็ดิ มีแต่ตกเกิด ฉันมีแต่ตกเก่าๆเชิงๆกินข้าวเปียกน้องกันจ้าพี่น้อง แล้วก็กูบ่ได้เอามาเนาะกูเอามาแต่แค่ในเฮียน ก็ได้ใครให้ซื้อให้นะเจ้าว่า
อีร้อยสิซื้อให้เลย แม่แบ่งดิแม่ หึ แบ่งเลย แบ่งเลย
ก็ได
แบ่งเลย้
กูเหนื่อยอะ
แม่แบ่งเด้
เอาซื้อเสือเขาทำมา
โอ้ยแบ่งเด้
แบ่งจากไปทางใดไปสั่งข้าวเปียกให้แม่แล้วก็ให้เว้ย ไปกินบ่ บังกล้องด้วย เขาจะไปลุงละ
สบายแล้วไปชิมมาละค่ะ
โลกเก่าทำเอ้ย
ใจ
กูไปโรงเรียนเหรอ ตัวเอาเครื่องเรียนน้ำมูซื่อๆเนาะ
จะไปน้ำเห้าเว้ย
มาข่าวกันพี่น้อง
อัดไว้อัดไว้ กันไว้
อยู่ห่านคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอากินแน่
ขายห่านอัดห่านเองคือเก่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมสภาพเดิมๆ
เดิมๆเหมือนเมื่อก่อน
<laughs> เธอจะเก็บร้านสร้อยฉันไหมไม่แรงอ่ะ
เอา หาไปเยี่ยมเก็บน้ำได้ไหม
ไปเอ็นเก็บซอยไปลูก
มันเก็บคนเดียวมันไม่ไหว ใช่ไหมแม่
โอ้ย ปั่นปุ่นท้องพี่น้องเอ้ย
แม่อาหารเราก็โบหยาบเลยอันนี้นะแม่
อ้าวเราต้มเปื่อยเนาะ
เราไม่อยากกิน
กินบ่ลูก ผักเพชรได้
บอมตัวห้าว่าจะไปสวรรค์
เอา ไปสวรรค์ไปแปลงรถอยู่สวรรค์ตี
แม่นบ่ เฮ้ย
แม่ขอเงินแน่ ขอเงินแน่5 บาท
กินข้าวกัน แล้วเจ้าอาบน้ำบ่เจ้าคือสวยค่ะ
อาบน้ำแล้ว
นี่นะครับกิน
เจ้าพ่อจะสวยเนาะ
ผักบง
ไม่ล่าล่ะเธอถึงสวย
แล้ววันอะไรนี่
เผ็ดมาก
เขาบอกว่าตอนถือพานี่บ่กินพี่น้องเอ้ย ออกลูกก็สิอ้วนเขาว่ากินหลาย
แม่ก็บอกว่าฉันจะกิน ใช่ไหม แม่นำกินไปเลยนะแม่
กินให้ฉันกินด้วยเด้อ
เพราะว่าเธอซื้อข้าวเปียกให้ฉันกิน
เมื่อบ้านมวนบ่ บ่ละ
เมื่อบ้านตอนใดแม่
อ้าวร้อนเมื่อบ้าน
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาอยู่จะคนแม่สี่บอก แต่ทำแก่เสือ
เอาวะ ได้เสื้อเห็นเนี่ย
เด้เอาตัวสีกลมมาเด้หำสีกลมยังตัวหนึ่งสีหวดนะ ขาก็มายี่นะเอาไปซื้อเสือ
ของเฮาไหมเฮาอยากกิน
ไปสั่งมาที่อยากก็ได้
อยากกินน้ำเจ้า
พวกว่าเสื้อไว้
ขอเงินน้ำพ่อมึงจะพ่อ
เอาไปขายว่าเสื้อนี่นะ เอามาขายว่าเสื้อนี่นะ
แม่ อีแล้วมันบอกว่าเอาเสือตัวเก่าว่าห้ามหนาไปขาย แล้วเอาเสือตัวใหม่
โอ้ย แน่นท้องเลย
เฮาก็กินยังไง
กินมื้อเดียวก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเช้าก็บ่ได้กินข้าวเพลก็บ่ได้กิน
บอกอะไร เลือกเสื้อตัวใหม่เดี๋ยวเลือกเสื้อตัวใหม่
ผู้นี้บ่สิจ่ายเงินนะ
อันนี้มันเป็นผ้ากระติก
ก็เอาเป็นได้
หยุด
มีเงินน้ำร้อยบ่
บ่ อยากมาอยู่นำเจ้า
เก็บเครื่องซอยเขาบ่
เอา
จะมีสิเก็บเครื่องซอยพี่น้องจ๋า
แม่แบ่งชื่อน้ำเจ้าบ่
สบายดีจ้า มาต่อกันพี่น้อง
แม่แบ่งชื่อน้ำเจ้าบ่
นอนนำเจ้าแล้วไปโรงเรียนบ่ มื้ออื่นตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน
ให้เงินเฮา 15,000 เด้อ
ก็ได้ว่าให้ 5,000
สบายดีป่ะ
คืออยากได้หลายแท้ น้องแบงค์เป็นหยังมื้อเช้านี่นะ บ่ลูก บักหลาเป็นหยังมื้อเช้านี่ฮะ น้องแบงค์นะพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองกะเมื่อยนำพี่น้อง จักสิครัวตัวเอง จักสิครัวลูก เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าแล้วก็ขึ้นฮ้านก็ค่ำ 6 โมง 6 โมงครึ่งพี่น้อง จึงได้ขึ้นไปฮ้านนะ โอ้ยว่ะ ท้องก็ใหญ่พี่น้องเดี๋ยวนี้นะ ยังอีกเดือนหนึ่ง บางเทื่อก็บ่ฮอดเดือนซ้ำพี่น้อง ก็สิคลอด บางเทื่อก็สิกายเดือนบ่ หรือว่าแนวใด เฮาก็ยังบ่ฮู้ บ่แน่ใจพี่น้องเอ้ย น้องแบงค์กะอาการเก่ากำเริบ ปอดเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ปอดน้องแบงค์บ่อยากดี เพิ่นเฮ็ดหยังหรือว่าอิหยังหน่อยหนึ่งกะ พี่น้องจ๋า น้องแบงค์นอนนำแม่พี่น้องมื้อนี้ เอ้า ไปไสละ ป้า พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองสมาปั่นท้องเด้พี่น้อง สงสัยดาวเรืองย่างหลายอยู่ตลาดขายเครื่องพี่น้องเอ้ย บ่ย่างก็ส่ำย่าง ทั้งนั่งทั้งย่าง บ่พอได้นอน บ่พอได้พักผ่อนพี่น้อง เอาไปแพงน้องนี่แม่ละ บักหลายแพงน้องอยู่ ตั้งชื่อให้น้องแนวใด เออ เบิ่งดูน้องดิ้นนะ เอาบอกน้องแนวใด บ่ให้ บอกน้องแนวใด นอนหลับฝันดีบ่
นอนหลับฝันดีเนาะ
ตั้งชื่อให้น้องแนวใด
บ่ฮู้
ท้าวหยังตั้งชื่อให้น้อง อ้ายชื่อแบงค์ น้องชื่อหยังน้อย น้องออกมาก่อนเนาะ จั่งตั้งเนาะ ให้เห็นหน้าน้องก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองใจอยากขาดคู่มื้อ กินหยังก็บ่ได้ โอ้ย ว่า ไผเนาะเก็บเครื่องซอยแม่เนาะ ขอโทษขออภัยในเพลงเด้อพี่น้องเด้อ น้องชายเปิดเพลงพี่น้องจ๋า อัดประตูแม่ลูก อัดประตูแม่ลูก บ่ให้มันบนไว้ ไคแน่เนาะพี่น้อง มีแต่ลูกชายนี่แหละพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คู่มื้อนี่กับลูกสาวพี่น้องจ๋า ดาวเรืองกะตั้งใจหาเงินเลี้ยงลูกพี่น้อง ลูกสามแล้วจ้า อดทนสู้อดทนต่อไปพี่น้อง ตอนเช้าก็ 7 โมงดาวเรืองตื่น ตอนแลงก็ประมาณ ตอนเช้าก็ 7 โมง ตอนเช้า 7 โมงเช้า ประมาณ 6 โมงครึ่งพี่น้อง แม่นแหละ ตอนแลงก็ประมาณ 6 โมงครึ่งคือกัน ได้ขึ้นแต่ตลาดเนาะ เพราะว่าเพื่อสิเก็บเครื่องแล้วกับลูก เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วพี่น้อง ไผแพงแม่วะ แพงส่ำใด
บ่ฮู้
อ้าว แพงส่ำ แพง 9 ล้าน 9 ล้าน 99 ป้า มื้ออื่นไปโรงเรียนได้บ่ น้องแบงค์บ่ได้ไปโรงเรียนสองมื้อเลยพี่น้อง เนื่องจากตื่นมาแล้วเป็นเมื่อยปอดขึ้นพี่น้อง ดาวเรืองก็บ่ฮู้ว่าสิปัวจั่งใดเนาะ มีแต่ว่าคันอาการแฮงก็พาลงโรงหมอพี่น้อง ดาวเรืองเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย จักสิครัวลูก จักสิครัวโตเองเนาะ จักสิครัวฮ้าน หน้าที่โตเองมากมายเหลือเกินพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวเรืองแหน่เด้อจ้า อีกเดือนปลายก็คลอดลูกแล้วพี่น้อง กลางคืนก็นอนบ่หลับเด้พี่น้องอยู่นี่นะ ได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆอยู่แถวเทิงหัวนี่ คิดย้านเด้พี่น้อง ดาวเรืองบางเทื่อดาวเรืองก็ย้าน ย้านพี่น้องจ้า เพราะว่าเคยมีประวัติพี่น้องเอ้ย มีประวัติอยู่เทิงหัวนี่แหละ ดาวเรืองก็เลยย้าน แล้วก็มักฝันพี่น้อง จนเอามีดกับหวานเนาะพี่น้องมาไว้เทิงหัว คิดย้านพี่น้อง อากาศกับฝนตกพี่น้อง ฝนตกสองมื้อสามมื้อแล้วจ้า ฝนตกเพราะว่าอัน มื้อนี้หากะไคแน่ ตกตั้งแต่มื้อคืนกับตอนเช้าเนาะ มื้อวานนี่เกือบหมดมื้อเลย มื้อซืนนี่กะฝนตก ทางเปื้อนพี่น้อง ทางคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ดาวเรืองย่างลงตลาดแล้วกะสิขี่รถกะขี่บ่ได้พี่น้อง ขี่แล้วมันจะเข่งเด้ ขี่แล้วก็ต้องได้ซ้อนสองคนนี่ ก็เลยย่างลงฮ้าน บางเทื่อกะให้พ่อเฒ่าเพิ่นไปส่งพี่น้อง ไผแพงแม่วะ
อ้าว
แพงส่ำใด แพง 9 ล้าน เอาเลยพี่น้อง นอนหลับฝันดีเด้อจ้า ดาวเรืองขออวยพรให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ผู้ใดที่กำลังถือพาเนาะ ใกล้จะคลอดคือดาวเรืองนี่กะ ขอให้ลูกออกมาแข็งแฮงแล้วกะปลอดภัยเด้อจ้า ผู้ใดที่ว่าอยู่เมืองนอกเนาะ ผู้ใดที่ว่าอยู่ประเทศไทย ดาวเรืองกะฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาเอื้อยอ้าย แล้วกะท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อ ค่ำคืนนี้กะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อจ้า บ่มีหยังสิเว้าพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดี